สวัสดีครับ FC ฮานอยทุกท่านครับ สวัสดีครับ FC พอพารวยนะครับ พบกันเช่นเคยครับแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนานะครับ หรือหุ้นรอบต่างๆเนาะ พบกันเป็นประจำครับไม่มีเว้นวันหยุดราชการเลยทีเดียว พบกันมาในรอบของวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ กลางเดือนเข้ามาแล้วครับใกล้จะถึงคิวของหวยใหญ่บ้านเราแล้วนะฮะก็ รออึดใจหนึ่งนะครับแนวทางของหวยใหญ่ก็จะตามมานะครับ ก่อนจะพบแนวทางนะครับ ขอ สรุปผลของวันที่ 14 ที่ผ่านมาเนาะหวยวาเลนไทน์เป็นไงบ้างฮะ คนเฮงคนปังเป็นไงบ้างโอ้8มารัวๆเลยนะครับ สำหรับฮานอยเฉพาะกิจนะครับ บนมา 883 นะครับล่างมา 41 นะฮะ883 นะครับโอ้มา 38 นะครับ ตัวกลับเนาะ38 เด่น 8 ก็ทำงานนะครับ 4114 ก็มาตัวกลับตัวเน้นตัวชอบนะครับ เน้นให้เลยนะครับ ก็แสดงความยินดีกับคนที่เฮงที่ปังนะครับ ถัดมาเป็นฮานอยพิเศษนะครับ ไม่มีปัญหาครับ8มารัวๆอีกแล้วครับลอกการบ้านชัดๆนะครับ838นะครับล่างสายเบิ้ลครับ33ชุดกันมารัวๆเลยนะฮะ33 38เนาะ ตรงๆเลยนะครับพิเศษก็บนล่างครับผม เด่นก็หลุดไปเนาะแหมสลับรอบกันไป ถัดมาเป็นฮานอยรัฐบาลนะครับหรือเรียกกันว่าฮานอยปกตินะครับ บนมา862ล่างมา36นะครับ แหม36พอไม่วางนี่มาเลยนะ พอไม่วางนี่โผล่มาเลยนะครับแต่62นะครับ มาตัวเน้นให้เลยนะฮะ62แต่เด่นหลุดไปเนาะ ก็ต้องขออภัยครับ ปิดท้ายด้วยฮานอย VIP นะครับ เบิ้ลหน้ามาเลยนะครับ225นะครับล่าง02นะครับ VIP เด่น2นะครับมาบนล่างเลยนะครับ25แล้วก็02สายรูด ก็ไม่น่าพลาดนะครับ 25 ตัวตรงเลยนะครับ แต่02 ไม่ได้วางให้เนาะก็หลุดไปนะครับ สำหรับฮานอย4นอยก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่เฮงที่ปังนะครับ ปิดท้าย2ทุ่มครับสาวฝั่งโขงลาวพัฒนา4ตัว1839นะครับล่าง18บน839เห็นไหมฮะ ให้38มา39มันจะวนอยู่แค่นี้ อะไรนักหนานะ เหนื่อยกับลาวพัฒนาจริงฮะจับยากช่วงนี้ฮะ อ้าวก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่เฮงที่ปังนะครับสำหรับลาวก็ดีนะครับ หลุดอีกแล้วครับลาวรอบนี้เนาะแต่ก็เฉียดไปแต้มเดียวก็นะ ก็ขอโทษขออภัยนะครับ ก็ผลของ14ก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่เฮงที่ปังนะครับ ก็ตามแต่พอดีเนาะหวยก็มีเข้ามีออกมีเข้ามีหลุดนะครับ มาพบแนวทางของวันที่15นะครับ เช่นเคยครับ <coughs> เลขสูตรวางให้จับพินได้ครับ2ตัว3ตัวนะครับ ห้ามพลาดนะครับห้ามเผลอนะมันจะชอบมาที่เผลอ เด่นนะครับ44น่าจะมานะครับ44 49อะไรน่าจะมาอยู่เนาะ นะครับชุด เด่นรอบก็วางให้นะฮะจับปินได้นะ ตัวที่ชื่นชอบตัวที่มีแนวโน้มจะมาก็ติ๊กให้เนาะนะครับ ยังไงก็ลองใช้ดุลพินิจดูนะครับเห็นต่างชอบต่างก็ นำไปใช้งานได้นะครับ สำหรับในกลุ่ม VIP เราก็ยังมีเช่นเคยฮะ ชุดนอกตารางนะครับ เมื่อวานก็มารัวๆนะ ก็ลองดูนะครับ ตามแต่พอดีนะครับ FC ทุกท่านครับ ก็หวังว่าจะเฮงจะปังกันบนรอบต่างๆเนาะ ยังไงก็ขอให้ตามแต่พอดีใช้ดุลพินิจของท่านนะครับ ก็ขอให้ถูกหวยรวยเงินทุกผู้ทุกคนนะครับ เฮงๆปังๆทุกรอบเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ